เพื่อนๆเอาโฟมล้างหน้าไปทาก่อนนอนไปหมด
อืมไปหมดแล้วอะไม่วันเดียวไม่ได้
เนี่ย
ฮะ นี่อะไรอ่ะ
กินต้องนานไม่รู้เหรอหน้าตาแบบไหน
สวย
จะมาเคืองอะไรกันนักกันหนา
ฮัลโหลทุกคนคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นภูเขาหอยแครงนะคะเราก็จะมีทีมงานคุณภาพของเราอยู่สองท่านนะคะในการเชี่ยวชาญเรื่องหอยนะคะเราจะเลี้ยงหอยเป็นภูเขาแบบนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องให้ดูหน้าพี่น้อยก่อนหน้าคุณไปโดนอะไรมาคะขอสัมภาษณ์หน่อย
โฟมล้างหน้าเอาไปทาก่อนนอน
เมื่อ <laughs> ต้องบอกว่าลุงน้อยนะคะคืออยากหน้าใสใช่ไหม
แม่ก็เลยเอาครีมให้หม่าม้าแล้วหม่าม้าเนี่ยไม่ได้บอกวิธีการใช้ลุงน้อยเพราะหม่าม้าก็ไม่รู้นะคะ
แล้วเสร็จแล้วลุงน้อยก็ไปเลือกตัวดีนะคะเป็นโฟมนะคะโฟมล้างหน้ายี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นยี่ห้อดีมากแล้วแกใช่ไหมคะก็เอาโฟมนะคะไปทาหน้าแล้วก็นอนหลับไปเลยโดยที่ไม่ได้ล้างนะคะ
สามวันน่ะ
สามวัน
ทาทุกคืน
ทำอย่างนี้สามวัน
ไอ้ข้างขวดมันเขียนไว้ญี่ปุ่นถ้าเขียนภาษาเกาหลีก็อ่านออกแล้ว
แล้วแกไม่ได้แบบใช้ไม่เป็นอะปกติถ้ามาใช้ไม่เป็นมาจะถามใช่ไหมแต่ลุงน้อยใช้ไม่เป็นลุงน้อยใช้เลยไม่ได้ถาม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันเอ้ยไม่ใช่เป็นตำกันค่ะไปทำน้ำตำเกาเหลากันนะ
ใส่
พริกต้องแซบแล้วเยอะแบบนี้เลยนะคะ มะนาวใส่หมดนะอย่าได้เก็บไว้หนึ่งช้อนไม่พอสองช้อนละกัน
โอ้ยโบ
ไม่เป็นไรน้ำบ้านเราเยอะหิวน้ำก็กินน้ำ
ทุกอย่างอย่าให้เหลือ
ไปค่ะน้ำปลาร้าคุณโบนะคะติ้งโอ้โหวันนี้บอกเลยนะคะว่าแซ่บคักๆนะนี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปราดนะคะนี่ โอ้โห โอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเราขอต้อนรับนะคะวันนี้เป็นเมนูเรียกได้ว่าเป็นเมนูบ้านๆเลยนะคะแบบว่ากินกันสไตล์บ้านๆวันนี้ดิฉันก็แต่งตัวบ้านๆเลยเป็นไงหน้าคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
สวัสดีครับ ตาดูไม่ขึ้นเพื่อน
เดี๋ยวช้อนที่โบมาไปไหน
อืม
ลุงน้อยช้อนลุงน้อยไปไหนอะ
นี่มันช้อนม้านะ
กลับบ้านเลยมั้ง
ช้อนไม้อ่ะ
อันนี้ป่ะ
ช้อน
เพื่อนๆเอาโฟมล้างหน้าไปทาก่อนนอนไปหมด
อืมไปหมดแล้วอะ
เข้าตาเลย
อ่านผิด
ไม่วันเดียวไม่ได้ แกบอกว่าพอวันแรกอะตื่นมาปุ๊บเนี่ยหน้ามันมีความแดงๆแต่ว่าสามวันนั้นอะก็คือปล่อยให้แกอยู่บ้านพักผ่อนเข้าใจว่าไม่ได้ยุ่งกับแกเลยก็เลยปล่อยแกเนี่ยปล่อยแล้วได้เรื่องเลย
เข้าลูกตาแล้วมันแตกไปหมด
ไม่วันแรกอะแกบอกว่ามันกั แล้วมันแบบ
ท่าทางจะดี
ใช่ถ้าทางจะดีเพราะมันชมพู
แกก็นึกว่าแบบเออจะหายแล้วแบบจะขาวแล้วผ่องใส
วันที่สองเอาใหม่ก็คือกัดเลยวันที่สามก็ยังเอาอีกรอบหนึ่งก็คือ
เหมือนหน้าหนาวเลยนะ
ลุงต้องเอาครีมโบกไปนะ
แต่ว่าแจ้ก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะให้โบกครีมไปให้แล้วนะคะ
อือหือ
ไปทาขอบตาด้วยไงล่ะจะให้ตามันสวยไง
อืมตายตายตาย
ตลกไม่ออกเลยเพื่อน ฉีดวัคซีนกันยังเพื่อน ลุงจะไปฉีดแล้ว
ที่ไหนก่อน
ยี่ห้อใหม่
อืม
ชื่อ
ไพโอเนีย เฮ้ยใช่ป่าวมีป่าวะ
เอาหมดแล้ว
ไม่มี
ไพโอเนียมีป่ะมั่ว
ไทโอเนียมในน้ำยาฉีดศพ
แล้วมันไอ้นี่ ไพโอเนีย ฟอร์มาลีน
วันนี้นะคะจะมีเป็นคอหมูย่างด้วยนะคะนี่ เพราะว่าชินแล้วกับเอ้ยเข็ดแล้วกับหลายๆคลิปคือมาม่าจะกินอย่างเดียวโดยที่ไม่โชว์เพื่อนเนี้ยเหรอ
เอาไป
เพราะว่าเข็ดแล้วกับหลายๆคลิปที่เราแบบเอออยากมีอะไรแกล้ม
ใช่
อือหือ
อ๋อ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เมนูวันนี้เป็นยังไงคะ
อร่อยถูกใจ
อะไร
มัมมัม
ชื่นใจหอยแครงราดพริก
หืมชอบปีผักนี้มากเลยอะ ผักชีเราอะหอยตัวไม่ค่อยใหญ่ทุกคน
โอ้โหใหญ่แล้ว
อยากได้หอยใหญ่แบบหอยครางอะ
อืมกินง่ายๆนะ อ้ายเพื่อจะแสลงตาเปล่าวะ
ไม่ค่ะไม่รู้
กลับไปลืมไม่ขึ้นอยู่มึงเลย เพื่อนๆจำไว้จะใช้เครื่องสำอางอ่ะก่อนใช้โทรมาหาลุงก่อนนะ <laughs> จะแนะนำเอาโฟมล้างหน้าไปทาเนี่ย ยิ่งฟอกมันก็ยิ่งขึ้นขาวโอ้ยดีจังเลย
อืม
มันจะขึ้นขาวๆโอ้โหเป็นฟองดีจังเลย
ใช่ด้วยแกใช้เงินผิดด้วย
แล้วก็หมักไว้คืนนึง
ก็
อืม
โอ้โห
แกถ่ายมาไม่ใช่คืนหนึ่งสามคืน
ไหนบอกไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วอ่านออกอ่ะ
เกาหลีดิอันนี้มันภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
อ้าวไม่เคยไปอยู่ญี่ปุ่นเหรอ
เห็นบอกไปทุก
ไปว่าเป็นแบบ
ไหนบอกเป็นเพื่อนกับโกบุริ
ประเทศ
อ่านไม่ออกแต่เกาหลีอ่ะทุกตัว
อ่านออก อืม อืมหอยตัวนี้ใหญ่มากแล้วคือมันกำลังพอดีมากๆเลยอะ
หนูจะบอกว่าหอยตัวใหญ่ๆมันอยู่อีกกล่องหนึ่งค่ะ
จริงป่ะที่พี่ให้แกะจริงป่ะ
แบบมันอยู่กล่องล่างสุดที่ไม่ใช่กล่องที่พี่เอาออกมา
เอามาไหมอยากกินหอยใหญ่อะ
ก็ท่านไง
เนื้อเหมือนกัน
หอยใหญ่มันเต็มมากกว่า
หอยตัวเล็กอะมันจะหวานตัวใหญ่มันจะกินกุ๊ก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 
อืม
อุตส่าห์ซื้อตัวใหญ่มาแล้วแกะตัวเล็กอ่ะ
เออมาร์คก็ว่าทำไมมันใหญ่จังวะตรงนั้นอ่ะ
มันไม่รู้กินมันสามลังอะ
กล่องพอ
เออ
สามลังว่ะ
ฮะนี่อะไรอ่ะ
จาน
ถ้วยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอามาเป็นภูเขาไง
โอ้โห
กินต้องนานไม่รู้เหรอ
นึกว่าอะไร
หนูก็ยังว่ามันอะไร
เพื่อนๆดูเนี่ย
ไอ้บอ
ดูเนี่ย
ใส่เข้าทำไม
นี่
ไปให้เขาดูอีก
นี่มันเท่ากับย้อมแมวเลยเนี่ยเนี่ยย้อมแมวเนี่ย
เอาไปให้เขาดูอีกมันคือ
อ๋อน้ำมวยนึกว่าผักข้างล่างใช่ไหม
เออนึกว่าถั่วงอก
ไม่ถั่วงอกมันช่วยไม่ได้เยอะ
ตายทีหลังไม่มาแล้วย้อมแมวเนี่ย ดูแล้วก็มังมาใส่ไว้ข้างล่าง
ตกใจเลย
มีหอยต้องลังหนึ่งกินหอยของนี้ทั้งหมดเถอะ
เหมือนห่อหมกกันเพื่อนๆมีอยู่นิดเดียวแค่นี้ม้วย
เออ
ข้างล่างมีพวก
ลุงน้อยลุงน้อยดูในกล้องข้างหน้าเนี่ยเต็มเลยน่ะ
ห่อหมกนะข้างใน
ข้างล่างมันกระหล่ำปี
เออใช่ใช่ใช่
เออ ชอบกินหนังว่าไก่หนังไม่เอาบอกด้วย
แล้วพูดอย่างเงี้ยเราจะกล้ากินหนังปะ
หนังไม่เอา
ชอบกินหนังว่ะ
ถ้าไม่กินหนังก็บอกด้วยเนี่ย
หนังไม่เอาหนังมันมัน
หายไปเลย
โบไม่ได้เอาไปนะโบเพิ่งจะเริ่มกินไก่อ่ะเอาไป สำเรียง
เออ
เอ้ยชื่ออะไรนะสำเนียง
อย่าไปบอกเขาชื่อไม่เพราะ
เอ้าแล้วชื่อแบบไหนถึงจะเพาะ
แม่ตั้งให้พอทุกอันอ่ะ
สลาวุธ
อืม วรวุฒิเหรอเฮีย
ชอบมากเลยคนนี้ถ้าชื่อวรวุฒิมันจะไม่ดื้อ
หืมโคตรดื้ออะ
ใจเย็นๆ
คือไม่ได้มานะแต่อีกช่องนึงสะเทือน
มีลูกจะตั้งชื่อเนี่ยวรวุฒิ
อย่านะ
ต้องบอกก่อนว่าแม่เนี่ย
คิดผิดนะตั้งชื่อเนี่ย
เกิดปีลิงนะเฮียเกิดปีเสือไม่ค่อยถูกกัน
กัดกันทุกวัน
เอฟ ซี บางคนลุงขอบคุณมากเลยนะบอก
ทำไมคะ
รักลุงน้อยโอ้สงสารลุงน้อย
อืมสงสารเรื่องอะไรนะ
ชอบจังเลยเออผมก็อยากดูลุงน้อยทุกคลิปเออหนูก็ดีใจนะ
ถามว่าสงสารลุงน้อยเรื่องอะไร
สงสารลุงน้อยอยากให้ลุงน้อยไปอยู่ด้วย
นะ
แล้วถ้าเขาชวนไปไหม
ไม่ไปให้ไปอยู่
คือแกพร้อมจะไปทุกที่นะ
ให้ไปอยู่วัดพาโลงไม่มี ช่วยกวาดลานต้นไม้หน่อย
โอ้โห ดู
ก็มา
ทุกคนดู
ทำไมหอยใหญ่จัง
หอยตัวใหญ่มากโอ้โห
เราไม่ เราไม่กินอยู่หอยเดียวมั้ย
เตรียมแล้วนะเตรียมมือไว้แล้วนะ
เซนเซอร์ป่ะมันไม่หยาบนะมันจะไม่หยาบอะไรหอยมุตนี
ลุงน้อยเด็กดูเยอะ
ทุกคนรู้ป่าวว่าถ้ากินเมนูเนี้ยคือเราอะเหมือนไม่ได้แบบมามานั่งกินโชว์นะคือเรากินกันเองจริงๆเพราะว่าหอยแครงอะเป็นอะไรที่เป็นของโปรดของแม่แล้วก็ลุงน้อยก็ชอบใช่ไหม
หอยมันไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นอะไรทั้งนั้น
กินได้เรื่อยๆนะ
ก็หมดแล้ววันนี้ไม่เหลือหรอก
ก็คือไม่ได้อัดคลิปแล้วตอนเนี้ย
เพราะเราชอบ
ถ้าจะไม่ใช่คลิปกินแล้วนะทุกคนถ้าจะเป็นคลิป
กินนี่แหละ
ยัดเลยยัด มันเป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยง
มองไม่เห็นตา
หนูใส่ทีสี่ตัวเลย
คันตา
เออเป็นขนาดนั้นในวงรีบพาไปเลย นี่
แพ้เครื่องสำอางเพื่อน
ไม่ได้แพ้ใช้ผิดวิธี
อ๋อไอ้บิวมันให้ไปเต็มถุงเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรฟักได้ฟักเลย
ไม่ได้ควักนะฟัก
มันไม่มีภาษาไทยเนาะ
ไม่นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นแล้วแบบเออ อ่านออก
สวยกูละนึกในใจ
อยากลอง
ใช้เยอะซะด้วยดิอยากขาวไวๆไง
อือ It's so yummy ทุกคนคะไปทำกันได้นะคะ แค่มันเหมือนกับการตำส้มตำแล้วก็ไม่ต้องใส่มะละกอแต่ว่าเอาหอยแครงมาใส่
ใช่
It's so easy มาชอบจริงๆนะน่ะ
โอ้โหหอยนี่สู้ตายอ่ะ ผมก็เห็นมากิน
ชอบหอยอะไรสุด
หอยแครง
จริงเหรอ
แล้วก็หอยนี่หอยลาย ผัดพริกเผา
อืม มันมีอย่างละนิดเองนะ
อืม
อืมอร่อยว่ะ
กินผักเลยอ่ะ น้อยกินผักมาก
เดี๋ยวโตไวว่ะ
ผัก
โทษนะคะวันนี้เรากินจริง อืมอร่อยมันยัมมี่อ่ะ ทุกคนคะขอเป็นกำลังใจนะคะให้ผู้ประสบภัยอ่าที่โดนไฟไหม้นะคะจริงๆเราอ่ะเมื่อวานเราลองคิดว่าถ้าเป็นบ้านเราอ่ะที่เราต้องแบบอพยพออกเงี้ยโอ้โห
โอ้อยู่ดีๆก็ไม่ได้อยู่บ้าน
ทำใจไม่ได้เนาะ
อืม
ทุกคนต้องสู้ๆนะคะ
ใครจะนึกอ่ะ
อืม
อืม
นอนหลับอยู่ดีๆอ่ะบุ้มกระจกแตกอ่ะ
โอ้โห
อืม เห็นคลิปแล้ว
เห็นคลิปแล้วโอ้โห
ตายละมันแรงขนาดนั้นเลย
สงสารมากเพื่อนๆกิ่ง
อืม ปุ้ม
กิ่งแก้วนี่
ไปบ่อยมากว่าแต่ก่อนเรียนลาดกระบัง
เมื่อก่อนลุงทำงานอยู่สนามกอล์ฟวินมิวอ่ะติดกันอ่ะ
อันนี้จริงป่ะ
เออ
เดี๋ยว
สนามกอล์ฟวินมิวน่ะ
ไปทั่วโลกเลยพี่
เนาะ
หน้าโบคือแบบ จริงปะวะ
ต้องถามว่าจริงหรือเปล่า
กิ่งแก้วไง
ก็รู้ว่ากิ่งแก้วไงแต่ไปหรือเปล่าไปจริงหรือเปล่า
จริงดิข้างสนามกอล์ฟวินมิวน่ะ
ไปทำงานอะไร
ทำตกแต่งเฟอร์นิเจอร์สมัยก่อนนะ
น่าจะจริงแหละ
ไอ้นูได้กำแหม่มทีแรกอ่ะแป้งมึงเกิดอ่ะ
อ๋อบอกรายละเอียดด้วย
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ มวยเราเคยไปเอาข้าววัดนั้นนะ
อ๋อ
วัดกิ่งแก้วเลยเนี่ย
เออใช่ใช่ เหรอ
ข้าวเที่ยงอ่ะข้าวเพลนเนี่ย
เอามาทำอะไร
เอามากินนะ
เฮ้ย
จริง
ไปตอนไหน
ก็ทำงานอยู่ข้างหลังวัดน่ะ
ใครทำ
เนี่ย
ไม่หนูอะเหรอ
มี ทำงานอยู่ใกล้ๆวัดนะ
ไปวัดนั้นน่ะนะ
แล้วพวก
ไปวัดนั้นน่ะนะ
มาตั้งใจฟังเขาก่อน วัดไหน
วัดกิ่งแก้วนะเดี๋ยวมันจะมีคน
เรามารู้จักใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วก็พยายามให้เขาเหมือนแบบอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันอะ
ตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเราต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรแบบว่าประสบการณ์ที่อยู่กับพวกเขามาคือเขาจะเล่าเรื่องแบบงงๆอะเล่าเรื่องแบบเอ๊ะคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ป่ะนะ
เอ๊ะเรื่องเกิดกับเขาคนเดียวหรือเปล่านะ
อะไรอย่างเงี้ยเราจะงง
ดูดีมาไปด้วยไปตอนไหน
อืม
กิ่งแก้วถัดไปก็เป็นหมู่บ้านกฤษดานครถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วถ้าจำผิดอ่ะ
ก็ไม่ผิดไม่ผิด มันอยู่ใกล้ๆกันไปหมดอ่ะ
ลุงน้อยก็ไปทั่วเนาะ
โอ้มันจะเรียกนกน้อยเหรอบินเอาบินเอาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
นกน้อยหรือนกแอร์เนี่ย โอเคทุกคน
เฮ้ย
เราก็คงจะกินกันต่อกันไปเรื่อยๆอะไร
ยังยัง อย่าโดนบ่น
ใครวะ
ใครบ่น
ยังไม่ยี่สิบฮะ
อ๋อ
เฮ้ยกี่โมงอะ
ให้นานนิดหน่อย
เออ
ยี่สิบ
นะ
ได้
สอง
เออ
เออเร็วไอ้อ้วน
อย่าเพื่อนเพื่อนบ่นกำลังกินเพลินๆเลยลุงโบลุงโบลุงโบ
แต่ก่อนมาทำงานอะไร
อืม
ถามว่า
ไปทั่วโลกมา
ไม้
จริงเหรอ
ไม้สักเนี่ย
โคเรียไปปะ
ได้เรียนมั่งไม่ได้เรียนมั่ง
อ๋อ
เพื่อนๆไม้สักเนี่ยอยู่กับลุงมาสี่สิบปี
มาจากที่ไหน
ไม้สักเนี่ยรู้จักป่ะ
ลุงน้อยพูดดีๆนะไม่ใช่แบบไม้ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เขาอนุรักษ์ไปแล้ว
หนูโดนมาแล้วนะ
ไม่กล้าคุยด้วยม้าเคยเกือบติดคุก
โอ้
ตอนนี้เขาปิดไปแล้วไง
ยาใช่ไหม
เรื่องราวเยอะมากบ้านเราอะคือแบบเคยขึ้นไปซันเอเคยขึ้นหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ปะ
ขึ้นศาล โอ้หน้าหนึ่งเลยค่ะมีเสือเปียค้าไม้เถื่อน
สูตรนี้ <laughs> เนี่ยโบก็แบบก็ไม่กล้าให้แกพูดเดียวเพราะว่าโบก็ไม่ได้คุกคีอยู่กับมาม้ากับ
ไปซื้อ ไม่พิษสมัยก่อน
ยังไม่เกิด
โอเค
สมัยสมัย
โอเคสมัย
เขา
สมัยก่อนไม้สักถูกกฎหมายเหรอ
ถูกกฎหมายบางโพไงไปซื้อกันรู้จักตลาดบางโพป่ะ
อยู่บางโพนั้นก็จริงๆตะลุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
ถูกถูกถูก
เออ
ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แต่ก่อน ก็ตำรวจยังพูดเลยบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกหน้าตาแบบนี้ไปเป็นค้าไม้เถื่อน
หน้าตาแบบไหน
สวย จริงโอ้โหตอนนั้นสวยมาก
หอยติดคอไว้
โบอะ
ภูมิใจในตัวม้าลุงน้อยจริงๆอ่ะ
หอยติดคอ
จริง
สวยมากไหม
สวยโอ้โหแบบ
หน้าเหมือนโบไหมแต่ก่อนอะ
โบไม่ได้ครึ่ง
เออลูกถามลุงน้อยสิ
โบ
ลุงน้อยอันนี้จะเป็นเทปสุดท้ายของลุงน้อย
เขารู้นะว่าน้องอ่ะเป็นยังไง
ลุงน้อยพูดว่าโบไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของม้าเลยเหรอ
ก็พูดจากจริงอ่ะ
ก็จริง
จะมาเคืองอะไรกันนักกันหนา
ถูกไอ้โบเขาพูดถูกแล้ว
เออ
โบรับไม่ได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็อร่อยกับหอยแครงนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะว่าแบบอยากเอาหอยแครงมาทำอะไรอีกนะเผื่อแบบเออเราจะเอาไปทำอีกนะคะ
กดให้ลุงด้วยนะเพื่อนๆนะช่วยช่วยลุงหน่อย
ทำอะไรนะ
จะหาทางไปกด subscribe อ่ะ
อ๋อ
จะหาเงินไปทาหน้าใหม่
ได้ได้ได้แล้วก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ